เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ใจมันหวิววิวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูเธอไม่รักกันสิ แต่หอม ฮะ อ๋อ
เป็นไรกัน
รู้สึกเหม็นเหม็นน่ะ เหม็นมาก ทางนี้ดีกว่าทางนี้หอมสวี รู้สึกอยากเลยแล้วเนี่ย
อืมรอ
เลยทักรักเธอ มีนาฬิกาไหม
มีทำไม
ถ้าไม่มีจะซื้อเวลาจะจะได้มีเวลาให้กัน
สวีทกันจังเลยนะ ก็หอมหอมแบบ Cute Press Sweet Mask Body Lotion ให้ผิวสวย หอมไม่คลาย
เป็นไรอ่ะ
นั่น ทำไมไม่หอมสวีทอ่ะ แกล้งกันนี่ไม่หอมแล้วยังแกล้งเลย หอมแกล้งเล่นแล้ว หมดกันเลย ใครมันเล่นอีกแล้ว เชือกรองเท้าหลุดอีกโอ้ย